โอ
ดูดีๆนะครั้บ
จับผึ้งให้ลูกสาวค่ะ
จับผึ้ง
จับ เอารังผึ้งให้ลูกสาวกิน
นิ่ม
เมาคนจะเมา
คนจะเมาก่อน <laughs> พ่อไม่เคยดูดบุหรี่ ดูนะคะดูนะคะ
ทานค่ะรังผึ้งค่ะ
ลูกสาวอยากกินผึ้ง
อุ้ย ไม่ใช่หรอก โอ้ได้เสียง
ลูกสาวอยากกินผึ้งจับผึ้งให้ลูกสาวหน่อย
อุ้ย โอ้ทำไมเมื่อไหร่มัน
วิธี
โอ้ยกว่าผึ้งจะเมาคนก็เมาก่อน
จะเมา โอ้เห็นผึ้งกระดิกละ ป๊าป๊าก็เขี่ยมันออกไปสิ
พ่อลูก
เอาไหนไม้หายไปแล้วเอาเนี่ย
นะ เอ๊ะ
นี่เห็นสีขาวๆเห็นไหม
มันสลบยัง สลบหมดแล้วคนจะสลบก่อนผึ้ง
ป๊าป๊าเขี่ยแบบมันลงหน่อย
เดี๋ยวไปเป่าฝั่งนู้นกันทีนี้
มาดูกัน เราคนถ่ายกล้องตัวกระจี้เดียวก็เสียเป็นบ้างนะ
โอ้ฝั่งนี้อันนี้เดี๋ยวตรงนี้เนี่ย
นะ
ตัวนี้แหละตัวมันต่อยเพราะอาตาบวม สมัยเล็กๆป๊าก็จับ
โอ้เห็นไหมเห็นผึ้งแล้วเห็นผึ้งแล้วเห็นผึ้งแล้ว
ผึ้งวิธีนี้แหละ
คนไทยเราจะไม่กลัว ไม่กลัวเหมือนประยุทธ์ ไม่เห็นแล้วอยู่ในกล้องอ่ะ อุ้ยได้เสียงผึ้ง นี่ทุกคนเห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นไหม นั่นน่ะสีเหลืองๆอ่ะ นั่นไงสีเหลืองๆน่ะ คนถ่ายมือกล้องไม่นิ่งเองไปทางอื่นละ
อุ้ย
มาอยู่ทางนี้ดีกว่า นี่สีเหลืองๆ
โอ้ยเมา บุหรี่ไป2 มวน เมาเลยแบบป้า
เห็นไหมสีเหลืองๆ
ยาเด้อเจ้ายาเด้อคนน่ะ มันไตงอเงียบเงียบอยู่พุ่น มันยังไตอยู่
โอ้มันตายอยู่เลยมันอยู่ตรงแบบกิ่งไม้อ่ะ
ไต่มันก็ไม่จับให้แล้วไปจะตัดให้
ปิดออกวิดีโอปิด